โอเคสวีดัสสวัสดีนะครับ มาต่อกันเลยนะฮะกับ Stray อี พี ที่สี่แล้วนะจ๊ะ มา อี พี นี้เราจะต้องตามซีมัสไปนะฮะ ไปหาพ่อของไอซีมัสนะครับผม ไป รีบไปหาพ่อของไอซีมัสกันเลยนะครับ พ่อของไอซีมัสชื่อด็อกนะครับผม ซึ่งด็อกก็เป็นเพื่อนของโมโม โมโมก็เป็นเพื่อนของเรานะครับ ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน ไป ไปเร็วเข้า โอ้โห มึงยังทำความสะอาดไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้ย ทำไมมึงเดินช้าจังเลยอ่ะ เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ อึดอัดมากเบย อ๋อ ไอห้องนั้นเหรอ มีวาล์วไขด้วยเว้ย ดูท่าทางจะอันตราย มันต้องเป็นที่นี่แน่เลยที่เขาออกไปจากสลัมน่ะ มันดูท่าทางจะอันตรายนะ แต่ฉันต้องมั่นใจว่ามันเป็นที่แห่งนั้นจริงๆ ไปลุยกันเลยดีกว่า คาดว่าด็อกน่าจะเข้าไปในประตูแห่งนี้แล้วไม่กลับออกมาอีกเลย จะเจออะไรไหมเนี่ยลุ้น ลุ้นตามไปด้วยเลย โอ้โห เปิดมาก็เอาเรื่องเลย ไข่ ไข่ของพวกเซิร์ก เฮ้ย มีต้นไม้ ต้นไม้มันโตได้ไงวะ ไม่น่าจะมีออกซิเจน ป่ะ แยกกันไปคนละทาง ไม่มีอะไร สุดท้ายปลายทางเราก็เหมือนกันอยู่ดี นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ดูไข่ของพวกไอ้เซิร์กเหล่านั้นสิ เนี่ยเห็นไหมล่ะ พวกมันต้องกินฉันแน่เลย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่เร็วเท่านายนะ พวกเซิร์กอาจจะต้องจับฉันได้แน่นอน โอเค ทีนี้นะนายก็เอาเข็มกลัดนี่ไปให้ป๊าป๊าฉันนะ ป๊าป๊าจะต้องจำได้แน่ เขาจะรู้ว่านายอ่ะเป็นเพื่อน เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้นายนะ สรุปกูก็ต้องลุยเองอยู่ดีใช่ไหม เฮ้ย หันไปดูซิ อ๋อ มีการแอบดูเราด้วย ส่งมาแต่กำลังใจสินะ สุดท้ายกูต้องลุยเองอยู่ดี โอเค ทางน่าจะสะดวก อะ เมมโมรี่จ้า ดูกำแพงที่ใหญ่โตนั่นสิ ฉันจำได้แล้ว มันเป็นสัญลักษณ์ที่แบ่งแยกระหว่างชนชั้นสลัมกับชนชั้นมิดทาวน์ อ่า นั่นเป็น เอ่อ เพราะอย่างนั้นแหละทำไมเขาถึงโยนขยะลงมาน่ะ ช่างเป็นการทำที่น่าโหดร้ายจริงๆ เพราะแบบนั้นไงพวกมันถึงทำอะไรไม่ไม่ขึ้น อ่า มีเรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นระหว่างกลุ่มพวกอยู่ในสลัมกับคนชั้นกลางนะฮะ มิดทาวน์ โอเค chapter ใหม่ Dead End ทางตัน สไลด์ลงไป โอ้โห พี่มึง ไป ลุย กูไม่มีเวลามาเสียเวลากับพวกมึงแล้ว โดด อืม กูเร็วกว่าเยอะ อืมอุ้ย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 เชี่ยเอ้ย เร็วเข้าลูก เร็ว เร็ว อีส้ม เร็ว อุ้ย โอ้โห แม่งมาเต็มนี่กูไวไหมล่ะ นี่ หลบแบบดิจิตอล จะเซ็ตหยอกกูเหรอ อย่าหวัง นี่ หลบแบบดิจิตอล โอ้โห อีกอื้อเลยอะ เมื่อไหร่สุดทางวะเนี่ย ขึ้นบันได เฮ้ย แล้วมันไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยเอ้ย ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ เอ้ย หายแล้วมึง แล้วไปยังไง เอ้ย นี่ไง เออ โถ่ไอ้กูก็ควายตั้งนาน โอ้โห โอ้โห รอดเลยมั้ง รอดไหม รอด ไม่ตามกูมาด้วย เฮ้ย ปลอดภัย แต่แม่งก็มันดีนะหนีพวกเนี้ย มีอะไรตื่นเต้นลุ้นระทึกแก้เบื่อ อ่ะไม่ถึงซะงั้นน่ะ มาเราผลักเข้าไปใหม่ ปึ๊บ จ้า ศัพท์ในเกมแปลไม่ยากด้วยฮะโชคดีไป ผม บางทีก็เหนื่อยนะกับศัพท์ในเกมที่แปลยากๆมันทำให้ผมแปลแล้วตะกุกตะกัก โอ้โหนี่เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยกระเทยชอบ เปี้ยงโอ้โหไม่เฟี้ยวแล้วนี่ ร่วง นึกว่าเกมมาจบแล้วไปตื่นลูก เหมือนจะเจ็บขาด้วย โอเคเปล่า ด็อกน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราต้องรีบไปแล้ว โอเคก็เฮี้ยแล้วเมื่อกี้โดดออกมาขนาดนั้นเจ็บเลย เลียขาหน่อยอ่าไปลุยต่อ โอเคเริ่มดีขึ้นแล้ว โดดได้ไหม ได้อยู่สบายมาก ตรงนั้นไม่มีอะไรมั้ง ไปลุยยาวๆ จึ๊บ จึ๊บ อ่า ปลอดโปร่ง โอ้โห ดูทรงแล้ว ที่ตั้งกว้างแบบนี้ กลัวไม่โปร่งแน่ ตรงนี้ไม่มีเอ memory นะฮะ ไข่เซิร์กเต็มไปหมดเลยว่ะ ไหนดูตัวนั้นมีอะไรดิ อ่าเหมือนจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรืออะไรสักอย่าง ลองใส่กระป๋องเข้าไป ได้ไหม อืม เรามีกระป๋องอยู่อันนึง ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ ตู้น้ำไม่มีอะไรให้กด Machine Vending ไม่น่าจะมีไอเทมอะไรละ ถ้ามีก็ ข้ามสะพานตัวนั้นไป สายสีเหลืองนี่มันคืออะไร อืม ไปอีกทางดีกว่า เผื่อมี memory ให้อ่านเล่นนะจ๊ะ memory ดีมากนะ มันจะเป็นข้อมูลเนื้อเรื่องในเกมมาแหละ เออ ถ้าเป็นสายชอบเล่นแล้วรู้เนื้อเรื่องน่าจะชอบมาก ตรงนี้โดดไม่ได้เหรอ อันนี้ก็เป็นทางเดิมนี่หว่า แล้วไปไงต่อวะ เอ้า หน้าต่างนั้น ไม่น่าใช่ ไหนวะทางเข้า เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมหลงเหรอวะ ไม่น่าหลงมั้ง อ๋อ นี่ไง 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 เออ โธ่เอ้ย กรงเปล่าเว้ย มีเขียนว่า safe zone เป็นป้ายแดงแต่ว่ากากบาทแล้วเขียนว่า safe zone แสดงว่าตัวนี้ปลอดภัยแล้ว คงเป็นเช่นนั้น นี่ไง สายสีเหลืองเชื่อมกัน อุ๊ยเฮีย เซิร์กไอสัตว์เหี้ยแม่ใครแม่งเล่นเฮียอะไรเหมือนกันวะเนี่ย เอาเซิร์กมาทรมาน เอาน้องมาทรมานทำไม เฮ้ย นั่นไง ชัดเจน มึงใช่ไหม ไอ้ด็อกจริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นายไม่ใช่เซิร์กนี่ นายเป็นใคร เข็มกัดนั่น ลูกชายฉันส่งมาเหรอ ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวมานานแล้ว ฉันมาทดสอบ defuser แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผน ฉันอยากจะกลับบ้านมากเลยตอนนี้ฉันคิดฉันคิดถึงลูกฉันเหลือเกิน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะกลับยังไงนะ ยังไงนายก็ลองสำรวจรอบๆนี่ดูสิ โอเค เราเจอกับด็อกแล้วนะฮะ มีสายไฟบนหัวด้วย ออกแนวฟูฟูฟุ่มฟุ่มฟุ่มฟ่อม และ memory ฉันเคยเห็นมนุษย์ที่แต่งตัวแบบนั้นมาก่อนนะ พวกเขาตัวเล็กแล้วก็ชอบวิ่งไปมารอบๆแล้วก็ส่งเสียงดัง อ่าใช่ ฉันจำได้แล้ว พวกเขาคือเด็ก ถนนมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยเวลาที่มีพวกเขา แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ผู้ใหญ่ก็ยังรักพวกเขามากๆเลยนะ ด็อกเคยเล่าให้ฉันฟังว่าเขาคิดถึงซีมัดมาก นั่นน่าจะคล้ายๆกับที่พวกพวกผู้ใหญ่คิดถึงเด็ก อ่า เข้าใจอารมณ์ของมนุษย์นะฮะ หุ่นยนต์พวกนี้ โอ้โห ไอ้นี่ต้องเป็นเครื่องยิง ใช่ไหม เฮ้ย ระวังหน่อย นั่นมันคือ defuser นะ เวลามันชาร์จเต็มเนี่ย มันสามารถระเบิดพวกไอ้เซิร์กกระเจิงได้เลย นั่นไงฮะ อาวุธลับจริงๆด้วย ไอ้หนูนี่ต้องการกำลังไฟ หนึ่งจุดสองหนึ่ง กิโลวัตต์นะ แล้วก็สิ่งเดียวที่จะให้แหล่งกำเนิดมันได้คือเครื่องปั่นไฟที่อยู่ด้านนอกบ้าน ต้องเป็นไอ้เครื่องนั้นแน่เลยที่เราเจอตอนแรก ปัญหาก็คือมันไม่ทำงานสิฟิวอาจจะขาดก็ได้นะ ตอนนี้ก็ฉันไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ด้วยเพราะว่าเซิร์ฟมันเต็มไปหมด ฉันไม่เร็วพอที่จะออกไปเพื่อซ่อมมันหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณน่ะ คุณอาจไปซ่อมเครื่องปั่นไฟแล้วก็เปลี่ยนฟิวได้ก็ได้ ดังนั้นก็ตามฉันมา ฉันจะพาไปข้างนอก มึงให้แมวเปลี่ยนฟิวเครื่องปั่นไฟเนี่ยนะ กูขอเปิดเพลงฟังระบายอารมณ์ก่อน มึงต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย ใช้แมว โอ้โห โห ถ้าแมวกูเก่งงี้กูสบายเลยเนี่ย ใช้ทำงานบ้านก็กูแค่นี้กูก็หายห่วงแล้ว เอามาเอาเวลามา cast เกมมาวิจารณ์หนังได้สบายเลย ทำงานอีก ทำไมแมวกูไม่ฉลาดแบบนี้มั้งวะ อ่ะเอาฟิวไปเลยเนี่ยของใหม่แกะกล่องเลยนะ ไปเปลี่ยนฟิวครับ การเปิดเครื่องปั่นไฟมาส่งเสียงดังดังนั้นก็ให้คาดไปเลยว่าจะเจอกับพวกไอ้ Zerg นะ หลังจากที่แกเปิดเครื่องปั่นไฟได้เนี่ยเครื่องปั่นไฟมันก็จะทำงานเองฉันก็สามารถชาร์จ defuser ได้แล้วก็ใช้งานได้ ตอนนี้คุณก็ต้องตามสายเคเบิลไปนะแล้วก็เพื่อไปเปลี่ยนฟิวส์ที่เครื่องปั่นไฟ เราต้องตามสายเคเบิลสีเหลืองนี้ไปอืม เพื่อไปที่เครื่องปั่นไฟจากนั้นเสร็จแล้วก็ให้วิ่งรีบวิ่งกลับมาหาไอ้ด็อก นั่นไงตอนผมข้ามสะพานมาผมทักมาเลยสายสีเหลืองคืออะไร ระหว่างเปลี่ยนเครื่องปั่นไฟกูจะเจอพวกไอ้ Zerg ไหมเนี่ย ไม่น่าเจอมั้ง คงต้องรอให้ เปลี่ยนฟิวส์เสร็จก่อนแล้วก็เปิดเครื่องปั่นไฟอ่ะ อืม ใส่เข้าไป อ่า แจ่มแมวแวววาบ นั่นไง กูได้ยินเสียงแล้ว โอ้โห ด็อกออกมาแล้วอืมยิงยิง หลอมละลายไปสิ เฮ้ยแล้วเราโดนได้เหรออ๋อโดนได้ เฮ้ยช่วยยิงกูหน่อยสิวะเออยิงดิเออนั่นแหละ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 เออ เร็ว สวยงาม เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เออ สุดยอดมากนายเปิดเครื่องปั่นไฟได้เห็นพลังของ defuser ยังล่ะมันจะเป็นทางออกมันมันสามารถทำให้เราออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันจะติดตั้ง defuser ไว้ที่หลังของนายนะ ฮ่าสบายละมึง กลายเป็นแมวเหมียวติดอาวุธนะจ๊ะ ขออภัยนะครับไม่ได้ติดตั้งไว้ที่หลังนะติดตั้งไว้กับ บี สิบสอง นะโดนโดน มันได้ผลด้วย defuser ตอนนี้ถูกติดตั้งไว้ที่โดรนของนายแล้ว อ่าถ้าเกิดว่าใช้ถ้าเกิดว่าคุณใช้มันมากไปอ่ะมันจะมันก็จะผิดปกติได้นะแล้วก็จำไว้ล่ะมันอันตรายมากยังก็ตามตอนเนี้ยเรารีบกลับบ้านเถอะไอ้หนู ไป ได้เวลาที่เราจะต้องพาด็อกกลับบ้าน เราช่วยด็อกออกจากสลัมนี่นะ แล้วก็ตอนนี้เรามี defuser แล้ว เอาไว้จัดการกับพวก Zerg ใช้ไงยังไม่รู้เลย มาติดตั้งไว้กับ บี สิบสอง สินะ บี สิบสอง เรียกยากเรียกบุญส่งได้ไหม ต่อไปนี้เรียก บี สิบสอง ว่าบุญส่งนะฮะ อ่าต้องจัดการกับพวกไอ้เซิร์กนี่ใช่ไหมด็อกบอก ได้เลย กด แอล สอง ค้างไว้ แอล หนึ่ง ค้างไว้ เรียบร้อย มันได้ผลแต่มันก็สามารถ overheat ได้นะ ต้องปล่อยให้มัน cooldown ก่อนอีกรอบเราถึงจะใช้งานได้ ฉันหวังว่ามันจะใช้ได้สำเร็จจนกระทั่งเรากลับถึงหมู่บ้านนะ อย่าพังก่อนถึงหมู่บ้านนะเว้ย มา ลุย ลุยจิ ประตูเปิดไม่ได้แน่เลยกูว่าเนี่ยดูทรง ดูเหมือนว่าสวิตช์จะไม่ทำงานนะไฟฟ้าถูกตัดนั่นไง แทงหัวกูยังไม่ทายถูกเท่านี้เลย ก็ต้องให้แมวจัดการอีกแล้ว อืมเข็นถังนี่ออกไปเนาะ แล้วก็ เอาถังนั่นออกมา นั่นไง สบายบือสะดือโบร ปีนนี่ปะ เอ้ยไม่ใช่ เออนี่ไงหน้าต่าง ไม่ใช่หน้าต่างสิช่องแอร์ช่องแอร์ ปีนช่องแอร์ ปีนช่องแอร์แบบช่างแอร์ในตำนาน ป่ะเข้าไปกันเลย คงจะไม่มีอะไรหรอกนะ อ่าปลอดโปร่งอย่างนี้สิทธิ์ดี ปลึบ โอ้โหเสียงมาแต่ไกล นั่นไงกูว่าแล้วอุ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ยนี่ โอ้โหแล้วแม่งใช้งานได้ แค่ไม่กี่วิอ่ะคุณ โอ้ยแล้วแม่งก็ กว่าจะ cooldown ได้งานระเบิดเลย ต้องรอ cooldown อีก ไม่มีแล้วหมดแล้ว อุ้ยเฮีย ด็อกโห เร็วดิวะไอ้ด็อกเร็ว ปิดประตูเออ เชี่ยเอ้ย แล้วแม่งก็ตามแต่เราด้วยไม่ทำไอ้ด็อกเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเสียงน้องร้องน่าสงสารว่ะ ระเบิดตูมเลยแต่หมดพอดีโอ้ยปลอดภัยแล้วรีบกลับบ้านเถอะ <coughs> ไอเลยกู โอ้ย เกือบไป ประตูนี้แหละใช่ไหม ทางออกสู่บ้านของเรา ขอให้ใช่ทีเถอะ นี่ไง เร็วเข้า เร็วด็อก เอ๊ะ คาราบาว เฮ้ย ใครอะ พี่ตาเหรอ ไม่ใช่ กูนี่ไงพี่ตา พ่อลูกเจอกัน ลูกรักของพ่อ โอ้กอดอ๋อขึ้นรูปหัวใจ พี่ตาปาดน้ำตาอยู่ข้างหลัง โห พูดภาษาเซ็ตหยอกกันใหญ่ ซามูต่อซาหมูลามุยซามุยลานีฮะขอเซ็ตหยอกสุดต่อ ขอบคุณที่ช่วยด็อกนะเพื่อนตัวน้อย เรามีความสุขมากเลยที่เซมัสจะไม่ได้อยู่ดังอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป ตอนนี้เราก็รู้วิธีที่ที่จะต่อกรกับพวกเซิร์กแล้ว โมโม่เขากำลังรอที่จะไปท่อระบายน้ำกับเธอ ด็อกกับเซมัสเขาดูมีความสุขมากเลยเนาะ ดูซิคุยอะไรกัน โอ้แน่นอนมีความสุขมากเลยแหละ ว่าไงเท็ดดี้โรซี่อ้อบิลลี่นี่ รู้เปล่าว่าเซมัสน่ะต้องขอบคุณเขามากเลยนะ เขาอ่า came back from the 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 place ฉันได้กลับมาจากที่ชั่วร้ายนั้นได้ มันเหลือเชื่อมากเลยด็อกมันมีใครรอดออกมาได้เลยนะเว้ย อ๋อนี่แกรอดจากพวกเซิร์กได้ยังไงวะน่ะ โอ้ฉันพนันกับคนอื่นไว้สิบกระป๋องซะเลยสิ อืมคุณพบกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตัวสีส้มที่เดินไปเดินมาหรือเปล่า You must see him walk คุณต้องเห็นเขาเดินไปรอบๆแน่เลยน่าจะหมายถึงเรานะ โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาโมโม่กัน โมโม่รอคุณอยู่ที่เรือเนี่ยไปหาเขาสิ อืม จะไปท่อระบายน้ำโดยทางเรือเหรอ ไอตัวนี้ชื่อเบนซู น่าจะเป็นเหมือนผู้ช่วยของโมโม่ เมื่อกี้เขาบอกเลยนะครับว่าเมื่อเข้าไปเมื่อไหร่ก็จะปิดประตูเมื่อนั้นหน้างานปิดแล้ว หน้างาน โมโม่ แต่ผมขอสำรวจก่อนนะเผื่อมีอะไรที่จะเก็บได้ ไม่มีเว้ย โล่งๆเลย ไม่มี memory อ่ะ ไม่มีอะไรเลย ข้างหลังมีไหม ข้างหลังก็บ่มี นะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลยทางนั้น ปีนไม่ได้ โอเคขึ้นเรือเลยก็ได้ ปะลุย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะเจอกับด็อกนะ แล้วก็ได้ Defuser มาด้วย ทีนี้เราก็จะไปหากับสบาซาซ่าได้นะจ๊ะ ตอนนี้เราช่วยด็อกออกมาได้นะฮะ และเราจะไปหาสบาซาซ่าเพื่อนคนต่อไปของโมโม เพื่อหาทางออกสู่โลกโลกีเขียกๆนี่นะจ๊ะ chapter ต่อไป The Sewers ท่อระบายน้ำ ท่อน้ำทิ้ง อืม บรรยากาศชวนขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่มันน่าขนลุกเป็นบ้าเลย เออ คิดเหมือนกูเลย ดูน่าขยะแขยงน่าขนลุก ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ นี่เราจะต้องอยู่บนแพนี่ไปอีกนานไหม อืม อ้าว แล้วมันเป็นลูกกรงตันๆเรือเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ติด นั่นไง จนได้ ปีนได้เว้ย ฉันไม่เห็นอะไรข้างในประตูนั่นเลยอ่ะ สงสัยจะต้องให้นายเข้าไปดูแล้วล่ะ อืม กระโดดไปดูซิ โอ้โห กว้างใหญ่ไพบูลย์ นี่กูจะต้องลุยท่อระบายน้ำนี่จริงวะ ตรงนั้นน่าจะขึ้นได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเจอฝูงชนนะ เราก็ต้องผ่านท่อระบายน้ำนี้ไป ฉันรู้สึกโอเคมากเลยที่ฉันไม่ได้กินอะไรเลย ก็แน่นะ มึงเป็นหุ่นนี่หว่า มึงบุญทรง โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลุยท่อระบายน้ำนี้กันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ